สี่ราศีดวงดีหลังดาวพุธย้ายจะมั่งคั่ง ดวงการเงิน การงาน และโชคลาภรุ่งเรืองมาก อีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของความมั่นคง มั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ เมื่อมีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งทำให้ส่งผลดีต่อชาวราศีดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงดี หลังดาวพุธย้าย ได้แก่ หนึ่ง ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ในช่วงนี้ชาวราศีเมษมีดวงชีวิตที่ค่อนข้างจะอู้ฟู่ คือท่านมีดวงชะตาเป็นไปตามคำทำนายของไพ่เทพีแห่งน้ำ ซึ่งเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่ ความหวัง ความสุขสบาย และสันโดษ แปลว่าการงานและการเงินอยู่ในช่วงที่ดีมากๆ การงานของชาวราศีเมษในตอนนี้ไม่มีอะไรต้องคิดมาก ทำงานให้ดี มีความสะดวกสบาย ลงแรงน้อย ผลตอบแทนดี เช่นเดียวกับการเงิน มีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย มีข่าวดี เรื่องเงิน ทำให้ได้จับเงินก้อน มีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมาก สอง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีดวงชีวิตที่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากการย้ายตำแหน่งของดาวพุธ ทั้งนี้ยังมีดวงชะตาเป็นไปตามคำทำนายของไพ่เทพีจักรพรรดินี ตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ อำนาจ เกียรติยศ ความสบาย เรียกได้ว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ชาวราศีมังกรก็จะได้พบกับความมั่งคั่ง ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ตลอดจนอาจมีโอกาสได้ขยับขยาย ท้าทายความสามารถตัวเอง ด้วยการทำเรื่องใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ จนประสบความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงได้เลย สาม ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ในช่วงนี้ชาวราศีตุลมีดวงที่ดีในเรื่องโชคลาภและการลงทุน โดยท่านมีพื้นฐานดวงชะตาของไพ่เทพีแห่งความสว่าง ซึ่งเป็นตัวแทนของความหวัง การมองโลกในแง่ดี การเริ่มต้น ซึ่งจะส่งผลดีในเรื่องของเงินทอง ทุนทรัพย์ ทำให้มีความมั่งคั่งขึ้นกว่าเดิม นับเป็นข่าวดีหากท่านเป็นชาวราศีตุลที่รักในการลงทุน เพราะช่วงนี้ดวงการเงินของท่านโดดเด่นมาก การเงินมีความคล่องตัวสูง เงินที่เคยจมกำลังจะได้กลับ การลงทุนใดๆที่เคยแย่จะนำเงินกำไรก้อนโตกลับมาให้ สามารถใช้จ่ายได้คล่องตัว มีชีวิตที่ดีขึ้นมาก สี่ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะได้รับข่าวดีผ่านทางเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิด เนื่องจากท่านมีดวงชะตาของไพ่สามถ้วย ตัวแทนของมิตรภาพที่ดี ความสำเร็จและความสบายใจ ซึ่งมาพร้อมสิ่งดีๆ ที่ได้รับพลังมาจากตำแหน่งของดาวพุธ ทำให้ท่านอาจได้โชคลาภจากการงานและการเงิน จากการพบปะสังสรรค์กับมิตรสหาย จะมีคนนำเรื่องดีๆเข้ามาให้ พบกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิต ความรักและการเงินโดดเด่นดีมาก อาจมีคนรักที่เปรียบเสมือนตัวนำโชค หยิบจับอะไรรวมกันเป็นเงินเป็นทอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ